คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมี ฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีเนี่ย ก็มีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับเพราะวันไหนเราก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ เพียงในราคา สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน ห้า คู่ต่อวัน เช่น วี ไอ พี หนึ่ง สอง และผลงานพี่เสือ ที่ดีที่สุดอันดับ หนึ่ง และ สอง และ สาม นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็เปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ ของทัศนะรายวันเนี่ย ส่วนเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยทางเราเนี่ยจะมีการเข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ สามารถฝากผ่านหน้าเว็บไซต์เพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับพร้อมใช้วันไหนก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางทีมงานเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้สมาชิกเนี่ยสามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดไปได้เลยครับ แอด over หนึ่งหกแปด แอด โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และวันนี้เนี่ย ของทางเฮียหมาเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็นรูปภาพบาร์โค้ดที่มีน้องหมาเนี่ยใส่แว่นนะครับ จะอยู่ในคลิปของเฮียหมานะครับ สมาชิกคนไหนที่ได้ดูคลิปนี้ และเห็นน้องหมาที่ใส่แว่นใส่แว่นนะครับ สามารถแคปภาพหน้าจอส่วนตรงนี้เพื่อเป็นส่วนลด ห้าสิบ บาทในในการสมัครสมาชิกรายเดือนเลยนะครับ และรูปภาพตรงนี้เนี่ย รูปภาพตรงนี้เนี่ยไปแจ้งแอดมิน สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ นะเน้นย้ำเลยว่าแคปรูปภาพน้องหมา และไปแจ้งที่แอดมิน สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ นะครับ เพื่อเป็นการส่วนลดจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทในการเข้าสมัครสมาชิกรายกลุ่มนะครับก็วันนี้พี่หมาขอไปฟุตบอลสกอต ติชพรีเมียร์ชิพนะครับ คู่เชลติกเนี่ย เปิดบ้านรับการมาเยือนดันดียูไนเต็ดนะครับ เตะเวลาสามทุ่มตรง ก็มันก็เชลติกเนี่ย เตะไปทั้งหมด หก นัดนะ ชนะ สาม ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้ สาม กดประตูคู่แข่งถึง สิบหก ลูกเสียถึง สี่ ประตูนะ เก็บได้ เก้า คะแนนรั้งอันดับที่ หก นะครับ ซึ่งเชลติกเองเนี่ย สภาพทีมเนี่ยก็ถือว่ายังแบบ ยังกลางๆนะ แต่ว่าเชลติกนั้นเนี่ยต้องการ สาม แต้มนะเพื่อเรียกขวัญกำลังใจนะ แล้วก็ มันจะไล่บี้หัวตารางด้วย เพราะว่าคะแนนมันก็ห่าง ห้าหก แต้มพอสมควรนะ ส่วนทีมเยือนเนี่ย ดันดียูไนเต็ดเนี่ยแข่งไปทั้งหมด หก นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง กดประตูคู่แข่งแค่แค่ สาม ลูกเท่านั้น และเสียประตูให้คู่แข่งถึง สี่ ลูก เก็บคะแนนได้ สิบ คะแนนรั้งอันดับที่ ห้า นะครับ ซึ่งดันดีเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยก็แพ้คาบ้านมาเหมือนกันนะครับ ส่วนสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันย้อนหลังเนี่ยสิบ นัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เชลติกเนี่ยชนะเอาไปเก้าครั้งนะเสมอกันไปหนึ่งครั้ง ไม่มีแพ้นะเชลติกเนี่ยและมีสกอร์ให้เห็นตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยเจ็ดนัดเลยนะครับและสี่นัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเวลาเชลติกเล่นในบ้านเนี่ยเจอดันดีเนี่ย มีสกอร์ให้เราเห็นครึ่งแรกเนี่ยทั้งสี่นัดเลยนะ ส่วนใหญ่เวลาในบ้านเนี่ยเจอดันดีเนี่ยเชลติกเนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับคือผลสกอร์รวมที่ออกมาเนี่ยยิงกันเนี่ยสามลูกขั้นต่ำเลยนะครับถือว่าสถิติ เชลติกเวลาในบ้านเจอดันนีเนี่ยถือว่าสถิติดีมากๆนะครับส่วนราคาวันนี้เนี่ย เปิดมาให้เจ้าบ้านต่อสองลูกนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้รองทีมหลังบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมา สามจุดสองห้า ลูกจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าแปด จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสองห้า และให้พูเสมอที่ หกจุดห้าศูนย์ และให้พูทีมเยือนชนะ เก้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งราคาพูตรงนี้บ่งบอกเลยว่าภาษีของเจ้าบ้านน่ะดีกว่าก็จริงแต่ลักษณะราคาพูเนี่ยยังไม่ค่อยจะสนับสนุนเจ้าบ้านแบบเต็มกำลังเท่าไหร่นะแต่เจ้าก็มองว่าเชลติกเนี่ยเหนือกว่าแน่นอนในฐานะที่ว่าเล่นเล่นในบ้านน่ะแต่ว่าพูเสมอกับกับพูให้เชลติกชนะเนี่ยยังแบบยังออกเป็นราคาก้ำกึ่งนะครับส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยก็ให้เชลติกต่อสองลูกปกตินะ จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม และให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ส่วนราคาสูงเนี่ยปรับลงมาอยู่ที่สามลูกนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายต่ำ หนึ่งจุดศูนย์ เลยน้ำเต็มเลยและราคาพูเนี่ย ขยับปรับลงมาให้เชลติกชนะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด และแล้วก็พูเสมอเนี่ยหนีไปที่ เจ็ดจุดศูนย์ แล้วนะครับและให้หลังบ้านชนะ สิบห้าจุดศูนย์ ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งแล้วนะครับเจ้าเนี่ยเริ่มมั่นใจแล้วว่าให้ความสำคัญกับเชลติกแบบเต็มกำลังแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเชลติกเนี่ย จะทำได้หรือไม่จะคมไหมสำหรับวันนี้เพราะเจ้าเนี่ย คือเอียงราคามาให้เชลติกแบบ แบบหมดทุกอย่างนะพู หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มันสนับสนุนเจ้าบ้านทุกอย่างนะส่วนพูเสมอเนี่ยก็หนีไปด้วยก็อยู่ที่เจ้าบ้านแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยจะอัดดันดีไปกี่ลูกเท่านั้นนะครับส่วนราคาสกอร์สูงแรกเนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งจ่าย ศูนย์จุดแปดสี่ ให้รอง หนึ่งจุดศูนย์สอง และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยให้เชลติกเนี่ยมาแบกราคาครึ่งครบลูกนะจ่าย ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้รองหลังบ้านจ่าย หนึ่งจุดศูนย์แปด ส่วนพูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดแปดหนึ่ง และพูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกเนี่ยจ่ายมาที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะครึ่งแรกเนี่ย อยู่ที่ แปดจุดสามศูนย์ เลยนะครับก็แปลว่าเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยมีเหรียญมาคุมเนี่ยแปลว่าเชลติกเนี่ยจะต้องเป็นเป็นฝ่ายทำซึ่งผมก็มองว่า ต่ำๆต้องมีให้เห็นหนึ่งลูกนะในครึ่งแรกเนี่ย ส่วนห้านัดหลังสุดเนี่ย ของเชลติกเนี่ยเฉลี่ยการยิงประตูของคู่แข่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ประตูนะครับแล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยถึง หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกมนะส่วนหลังบ้านดันดียูไนเต็ดเนี่ยห้านัดหลังสุดของทีมนี้เนี่ย คือมีปัญหาเรื่องเกมรุกนะเพราะว่ากดประตูคู่แข่งเนี่ยเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดหก ประตูเท่านั้นแต่เสียประตูให้คู่แข่งนัดละหนึ่งลูกก็แปลว่าวันนี้เนี่ยดันดีเตรียมตัวโดนเลยครับอยู่ที่ว่าเชลติกเนี่ย จะยิงได้กี่ลูกเท่านั้นเองแต่ผมก็ยังมองว่าเรทราคาแบบนี้ อยู่ที่เชลติกแล้วครับว่าจะทำได้กี่ลูก แต่ผมมองว่าสองลูกขั้นต่ำมันต้องมีให้เห็นนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มาครับคือลักษณะพูแรกเนี่ย ให้ความสำคัญก็กับเจ้าบ้านก็จริง แต่ว่ามันยังออกราคาแบบก้ำกึ่งนะ คือเกมเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเจ้าบ้านนี่แหละ ที่จะต้องเปิดหน้าเปิดเกมใส่ผู้มาเยือนอย่างดันดีอย่างแน่นอน เพราะว่าเจ้าบ้านเนี่ยมีความจำเป็นต้องคว้าสามแต้มนะ เพราะว่าในฐานะในในเล่นในบ้านเนี่ย อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าได้สามแต้มนี้มาก็ขยับดีคือดีตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับสี่อันดับห้าได้เลยนะ และด้วยลักษณะราคาที่ไหลมาในแบบนี้เนี่ย คืออยู่ที่เชลติกแล้วว่าจะทำได้ไหมนะสำหรับคืนนี้นะแต่ผมมองว่าการจ่ายน้ำแบบนี้เนี่ยแล้วก็ปรับน้ำให้ดันดีแบบนี้เนี่ย ผมว่ามีให้เห็นนะครับสกอร์เนี่ยคงไม่จบศูนย์ศูนย์แน่นอนคู่นี้คือต่ำๆต้องมีสองลูกให้เราเห็นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับไปสกอร์สูง ครึ่งแรกฟุตบอลสกอตนะครับคู่เชลติกเนี่ย เล่นในบ้าน เจอดันดียูไนเต็ดครับเตะเวลาสามทุ่มตรงถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับและใครที่สนใจแบบทัศนะแบบรายวันเนี่ยจำนวนห้าคู่ต่อวันเนี่ย แอดไปได้เลยครับตอนนี้มีทางแอดมินรอรับเลยครับ S O V E R หนึ่งหกแปด S O V E R หนึ่งหกแปด นะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ